สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพ่อป่าทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดียามดึกๆนะครับ เด็กแรกรถยังติดที่เก่าหน่องเอ้ย มื้อนี้ออกมาครับผมออกมาออกมาใหญ่ barrier นะครับผมมา เก็บ barrier ขึ้นรถ นะครับ มาซอยกันหลายคันอยู่ครับผมน้อยๆก็มาน้ำมูนี่น้อยๆนะ น้อยๆนี่ก็มานะครับผมแล้วก็มีบักน้องครับผมบักน้องแล้วก็ ลูกไส้หลาอีกคันหนึ่งครับ ฝั่งนั้นมันก็ปูยางนะครับผมตอนนี้ก็กำลังกัดรีไซเคิลอยู่นะครับผมฝั่งนั้นนะ ฝั่งนั้นกำลังกัดรีไซเคิลนะครับ ช่วงนี้เอา barrier ออกครับผม ขึ้นสู่ถนนในเพิ่นนะครับผม ผู้คนฟุ้งซ่านนะครับผมชีวิตในเมืองกรุง รถกระไรนะครับผมมามาเปลี่ยนมุงกี้ถาเปลี่ยนมุงกี้แล้วก็จะได้ หา รถเทเลอร์มาใส่นะครับผมใส่ barrier ซุมนี้กลับ กับบริษัทกันนะครับ สำบายครับสำบายปันหมา สำบายปันหมาแท้ สำบายปันหมาครับ
ของคอยเขาต่ออีกเจ็ดมื้อ
โอ้บุญมีตัวเนี่ย
หามื้อรอดบ่ได้ว่าแบบ
คือบอกเป็นเดียวแล้ววะ ว่าสิถ้าตาขาดมืออื่นโมเมนตัวนี้ เขาจะต่อเขาใจเจ็ดมือวะ
แล้วก็
ต่อเขาใจเจ็ดมือวะ เอ้ย
เกียบ
หวานเจี๊ยบ เออบุญเก้าคำนะเอาง่ายบุญตาขาดแล้วมืออื่น
ก็ไปได้เอาบางทีว่าก็ได้กี่ไปจอดไปเลย
ไปแล้วเรื่องกันหมดแล้วไปน้องกันหมด เออรถกระไรแห้ง อันนี้ได้เก็บเบิดแล้วครับดิเก็บหญ้าไปหอดพูนนะครับหน้ารถเมล์สีแดงๆหมดนะครับ ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับพวกเขากลางเนี่ยก็แม่นนะครับผมได้เก็บหมดแล้วดิ เอาสุดท้ายนี่ก็มากก็ไลค์ใครแชร์ก็แชร์ครับผมถูกอกถูกใจซับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามแนะนำนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมถูกอกถูกใจซับกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ